สวัสดีามแลงพี่น้องสวัสดี FC ที่ติดตามเบิดสกูทุกคนมื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดเอียนพี่น้องหรือว่าปลาไหลแล้วเนาะสิเอาไปเฮ็ดเมนูผัดเผ็ดเบิ่งพี่น้องสิให้แม่เฮ็ดผัดเผ็ดสูกิน้องเบิ่งบ่เคยกินจักเทื่อจักลองเบิ่งจักเทื่อนึงว่าผัดเผ็ดเอียนมันสิแซ่บ่ำใดพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็ฮัก็เริ่มใส่จักสิได้หรือบ่ใส่เบ็ด10กวาลังประมาณนี้แหละพี่น้องบ่บ่ลายลังปานไดจักสิถึกหรือบ่แหละแต่ว่าใส่วังก่อนก็ถึกตลอดอยู่ก็เลยว่ามันใจว่าน่าสิได้อยู่ เพราะว่าน้องนี่นะมันมีเอียนหลายนะเพราะว่ามันหกเห็นจอกนะนี่อย่าไปสอนเดยพี่น้องพืชเขาเอื่นว่าซวยอันตรายมีตรต้นงามเลยมันน่ะนะมันอยู่ใกล้บ้านมันได้พุ่นมันก็เลยงามผู้ใดเห็นจอกแบบนี้นะห้ามเด็ดขาดพี่น้องห้ามเอาไปใส่น้องบริสัทธ์ลยมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบเดียวกันกับน้องตัวนี้ปกติเนี่ยปล่อยปลาเลี้ยงปลากินตลอดน้องบัดนี้มีจอกคือแบบนี้แหละจบเลยได้กินตะกบ ยำแลงมาละกบมันมาเต็มอยู่นี่กับเอียนปลาโนเอนเนี่ยมันอยู่บ่ได้ตายเบิดพี่นออ้องถืกแล้วมาแต่ว่าปลาถึกเบ็ดประดุ๊กสัมพี่น้องโอมมาแล้วนี่ใส่เอาเอียนถึกประดุก๊กมาแต่ว่าปลาถึกเบ็ดจนตื่นเบิดตรงไหนนีนน่คิดว่าเสียงอียงังมั้ยโอ้มาแล้วพี่น้องบ้านในมือซ้ำคิดว่าเสียง,งยงังไลย ท,ท,ท่วมทรวมท่วมท่วมเบิ่งเป็นประดุกเอาไว้ก่อนพี่น้องบุญแล้วของมานำ้ำปลาต้ตั้งมานะลี่พี่น้องใส่บอลน,นีนะ้ใส่ซองลังกระถึกซองลังเลยทำมาโฮมกันไวนะ้ <c oughs> จะถึกอีกว่รบอลนี้มาแรงโหกันเสียงปลาดิ่นพี่น้องถึงเบ็ดแล้วไปเบิ่งกัน thử kiếm này ô oh, cứ thử quay thế xin em mừng ảnh vô mừng đi thử cao thử này khen khen thì đâu bà đục đi đâu bà đục đi đâu ô oh, tôi nhảy tôi nhảy của tôi còn <laughs> bà đục thỏng bụng ngoại sẽ yên thì thử bà đục khung kha dưới này nè Hãy kha cho มาแล้วพี่น้องเอียนตัวแรกตัว,ตวกว่ายิ่ใหญ่ไปเลยเนาะแต่เราโอเคอย,ยู่ตัวนีน <c oughs> ้ประมาณสามขุนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออปลาไนท์ปลาปลาปลาเลี้ยงกันพอประกรระอบอ่อนเยอะมันวิ่งได้ไหมก็กัะจายกินกินกิะกันมา ไปกันยังม่แห้งอยู่มันยมกว่าุอีกกกดุกกุกดุ๊ก้งหังกระดาด่ารดเลยขึ้นขึ้นสองกรดกอน ตกแตวนะตินว่าไลุกพักเมือเสี่ยงมัต้องครับแวตัวแรตัวแรกที่นัวแรกเวทเนี่ยได้สองตัวได้เห็นคิดเราไิทิ้งลายมาเยอะน้อยอย่น้อยเหอตัวนี้ยังตัวนี้ยังโมเมนต์ต่อไม้ได้ตัวนี้น้อยพุด กบกินเหลือกลิ้มตัวเดียวเลยตอนนี้ยังมันป่อมายอะไรเวลาปวดเอี่ยนตอนนี้ปวดปวดบะไรเนาะถ้าที่วางเบ็ดก็่ได้เลิกเอ็่นน้ำกบเบ็ดปวดได้ไม่ได้โอเคปล่อยไปตัวน้อยเพื่อนมามากินนี่ได้กินนี่ได้ปวดหนักหนักเสี่ยงพร้อมย่ามบางเบ็ดบาดมือสบายดีเนี่ยแมลงพี่น้องไล่จากเซตเบ็ดไปกลับมายามเบ็ด แต่กยายามไปแล้วประมาณสองรอบอนะพี่น้องยามเด็ดรอบที่สองหลังจากพามาพยายามตรงตรงกับประมาณพี่เสงอ่ะ่ยปูนิยางเด้งอัน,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 เ,อนเอียนกระคอตัวใหญ่เ้ยเอียนอีลิปลาดุกเอียนเนไงไงยอียนตัวใหญ่เลยใหญ่โมเลยทำ มขยหน่อยอยู่แวานีก็เอีนนใส่ระีเจ้าขามีเจาขัดปดบได่ก็ได้เอาเอ๊ะเอ๊ะครบมปดบัได้ครับมันแยากหน่อยเนาะเดีวยวทำอาเอาปะมึงตัวใหม่เป็นไงมันงแล้วเนาะใส่เลยเอีนม่อยากใส่บาง้านเขงอ่ะวตัวนีก็เแล้วไดเอีน มามาไปในโบสถ์ไปเลยไปในมบสถ์ไปก่อนค่นค่นกะเพ่งค่ะคืนโบสถ์ ขาตัมากินใช่ตัวงไงข้าหรอขาขัดใจแข็งไหนมันไหนขัดใเนอีแม่มันอีแนมอะลูกมันเอิร์นวปวดปวดได้อีแนตื่นได้ก็ไดเนาว

จะมาถือเลยหรือเปล่าดูวันิชถือกำลังกินอะไรตัดกน้อยว้าวหรอกก็น้อยนะครับแม่กระตอดเล็่อนได้ที่แคบเลยสุดท้าอ โอ้ยน้องๆเราเจาะขนาดแลยโดดลงดูหลายย่างไปเลยมอมีกบเนาะยามยามมันจะข้ายเห็นตากบกูเบ็ดเมล่ะพี่น้องมันอันไหนมันเด็กแหละเย็นก็เอาอยู่สองตมาลองผัดเผ็ดกันตัวน้อยตัวคนไหนตัวนี้ตัวนำไ้เนาะถเนาะได้ยังไงเจาะงมอเวียนอยู่ได ็ได้กินใี่หรองเย็นกับชาเทศแบบกับทีพอก,ก,กินอยู่สองคนกระดูกกระต,รตรัวสองสามตัวปัเดี๋ยวบอกอ้หมักมามา,มาแห้งเห็นกล่องพะละักอายแบบนี้กินมีอาหารหมกักเป็นนางกินแก้ว เดยพี่น้องเอี่ยนหรือว่าปลาไหลเมียเไาผัดให้เรียบร้อยแล้วทักน์สิเป็นอย่างไรพี่น้องครั้งแรกกินนะหอมแฮงครั้งแรกในชีวิตได้ที่กินผัดปลาไหลผัดเอี่ยนได้ซีเม,มิงกันแสบแสบข้าวหน่อเปลือกให้เลยมาเด้อพี่น้องกินข้าวเทนดำกัน กินตอนเที่ยงเสม,มอในบ้าแม่นั้นว่ามันคอยเป็นแมนยิง่งคือว่ามีลูกเออมีมีทองก,กินตอนเนี้ยแบบรสจัดจัดคือเมนูอะไรกับผ<ส>ัดเย็นกินกข้าวได้เผ็ดป่อยอม่อดีริงๆก็พอเนี่ยต้องลราเลื่อเนาะตกทุกมือไม่ห้องลิ้นทุกมือเกือบทุกเวลาเนาะ บต่อะออกานมแรงกับ,กบยามันตันสวยตันกลินอยู่ช่างเลยบต้อบาเชิงเมื่อจำเป็นบทต่อเงินแต่เม่จำเป็นไมอ่ออกเงนินนัแซ่บีุดความแซ่บป็น มักินนั่นมี่นะของสำเร็จหนู